สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้มากินลาบนะครับอยู่ถนนกิ่งแก้วครับ ร้านลาบเป็ดเทวดาครับของคนกุดซุ่มนะครับเนาะฮู้จักกันก็เลยมาต่างมาอุดหนุนเพิ่นนะครับเนาะ ปกติผมก็ไปกินนี่นี่แหละมีร้านนี่แหละ ร้านหนึ่งแล้วก็ร้านป้าจ้อยแล้วก็กับร้านเอื้อยหมวยโอ้ยยายแหม่มครับยายแหม่มอยู่หม่อง โอ้เกือบสุดกิ่งแก้ว ร้านลาบประจำผมมีสามร้านนี่แหละครับ ผู้ที่เพิ่นก็อยู่กุดซุ่มเนาะครับเนาะคนฮู้จักกัน ต่างมาอุดหนุนกันเนาะครับเนาะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้ออยู่ถนนกิ่งแก้ว นี่แหละผมก็จอดรถนี่เลยก็บกอก ตอนนี้พ่อนกำลังบริการน้ำอยู่ครับพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันครับ เด็กเดินน้ำ บรรยากาศข้างทางครับซอยกันครับคนบ้านเดียวกันเศรษฐกิจช่วงนี้บ่ดี
แม่ค้าเพิ่นว่ามันไปนำโควิดแล้ว บ่เห็นโดนหลาย
บ่เห็นกันโดนแล้วเพิ่นว่าแม่นไปนำโควิดคือกันเอื้อยเพิ่น เพิ่นก็เมื่อสองเดือนหมดผมก็เมื่อสองเดือนเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้กลับมาหาเพิ่นนี่สี่เดือนกว่าแล้วมั้งนี่เฮาก็ได้มา เยี่ยมมายามเพิ่น ไปบ้านหมวดผมกลับเมื่อบ้านเลยคือ <laughs> มามาครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอื้อยไปเอาเขามาให้
อ่านมาแล้วครับ
เปิดแล้วจ้า
พรหับน้ำเพิ่นเนี่ย ว้าวนี่แหละครับมาแล้ว
ต
เดี๋ยวเอาวางให้มันครบก่อนไปทาย
้ม
<laughs>
จะงาม
อืม
นี่แหละครับ
อ่า
มีต้ม
อันนี้ขมบ่จ้ะ
แม่นค่ะเดี๋ยวไปเอาเขามาให้
นี่ครับพี่น้อง ก้อยขมนะครับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด แล้วก็ต้มแซ่บนะครับพี่น้อง มีแจ่วขมๆมีพริกพร้อม เอาเลยครับพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ จิ้มต้มกัน ต้มเปื่อย
มาแล้วจ้า
เลยแบบครับ
ลูกชายบ่ทันลงมาซอยมาถึงมาวันเสาร์
อืมจ้ะ
อืม
ขายสองคนแต่เดือนมิถุนาคุณเด้
โอ
มาขายแต่มิถุนาคุณเด้
้ อืม
เออ
โอ้มาทีหลังพวกหนูอยู่พวกหนูมาเอ้ยพวกเฮาพวกหนูเฮากับ
เขาก็มาต้นต้นมิถุนา
เฮาเฮาเปิดวันที่หนึ่งมิถุนา
เออ
โอ้จะพร้อมกันบ่
นั่นแหละก็มาขายวันที่สี่มิถุนาพุ่น
โอ้โอ้พร้อมกัน
พร้อมๆกันพุ่นละ
พร้อมกันจ้าพร้อมกันซั่น
เพื่อให้เจ้าผมผมนั่นเนี่ย เพิ่นหู เพิ่นหูว่า ผมกินขมเนี่ย ต้มเนี่ยเพิ่นปรุงนัวซื่อๆครับ มามาครับพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นเด้อผู้ใดมาแถวกิ่งแก้วครับเป็นอีกร้านหนึ่ง ร้านที่อยู่ฝั่งทั้งมุ่งหน้าไปทั้งถนนลาดกระบังนะครับ ร้านนี้ ก็ร้านป้าจอยจะเป็นร้านที่มุ่งหน้าไปทั้งถนนกิ่งกิ่งแก้วบางนาครับ อยู่ระหว่างซอยกิ่งแก้วสามสิบเก้ากับสามสิบเก้าทับหนึ่งเด้อครับร้าน ผู้ใดใกล้ร้านใดก็ไปร้านนั้นเด้อ โอ้มักอีหลีเด้อผมสามสิบกีบครับ มีใส่พร้อม เพิ่นเป็นคนกุดซุ่มเลยครับเจ้าของร้านเนี่ย คนกุดซุ่มยโสครับ ป้าจอยนี่ยังเป็นคน สารคาม
บระบือ ไปไป
ท่าตูม
บะไป
ป้าจอยอยู่ท่าตูมครับ ท่าตูมหรือบรบือนี่แหละ
อืม
แต่เราเป็นคนสารคามนะครับป้าจอย ผู้ใดใกล้ร้านใดก็อุดหนุนผู้นั้นนะครับพี่น้อง ไปซอยกันเนาะคนบ้านเฮามาหากินกรุงเทพ ร้านนี้จะเป็นขาไปถนนลาดกระบังนะครับตอนนี้ แต่ห้องป้าจอยต้องไปทั้งพุทธอีกครับ ป้าจอยนี่จะไปทั้ง บางนาตราดเนาะครับเนาะ ร้านนี้สิอยู่ กิ่งแก้ว อยู่ระหว่างซอยกิ่งแก้วสามสิบเก้ากับสามสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ สามเก้ากับสามเก้าทับหนึ่งก่อนหอดปั๊มปตทครับ ต่อป้าจอยอยู่ซื้อไป ป้ายยางรถใหญ่เลยครับป้าจอย ถึงกิ่งแก้วมีหม่องเดียวครับจะมีป้ายนั่นแบบใหญ่ ก่อนหอดจุฬารัตน์เก้า ร้านป้าจอยครับ ช่วยกันครับ ลาบแซ่บจังบอกต่อครับ
เนี่ยบอกกอก
อ่า วันนี้มาสองคนครับพี่น้องผม มันกินสั้นๆในเด้อครับผมถือไปนำกินไปนำ นี่คือไงพ่อ ผมไปบอกว่า ขอเน้นสามสิบกีบกับตับ เพิ่นก็จัดมาให้เลย ก็จะอยากลาบแต่สามสิบกีบกับตับผมครับแนวมัก
ตั้งต้มไว้ถ้ากินมื้ออื่นก็น่า
หืม
ต้ม บ่ต้องให้เพิ่นนั่นเอาผักเอาหยังอะนะ
นี่สั่งเมื่อไปกินมื้ออื่นบ่
อืม
ครับอีหลีพี่น้อง อยากให้มาลองชิมเบิ่งเด้อครับ ตั้งสองร้านสามร้านที่ผมเล่ามาเนี่ย เออผมเบิ่นเข้ากล้องที่สองครับ โอ้แบบฮ้อน โอ้เขาเพิ่นเขาคนหนึ่งแล้วใหม่ๆแม่นบ่ โอ้ โอ้เข้าแบบฮ้อนครับ ฮ้อนเข้าพี่น้อง ตอนนี้ สามทุ่มกว่า รถก็เริ่มหน่อยแล้วเด้อครับ ค่อนไปเติมน้ำแข็งอะ
หนูบอกให้ประเทศหนูบอกหนูบอกให้ประเทศอะไรดิ
บ่ เรียบร้อยแล้วครับ มีมีแถมกลับบ้านพร้อมอาหารเช้ามื้อจักบาททั้งเบิดเนี่ย
อาหารเช้า สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบครับรวมน้ำ
รวม สี่อย่าง
ข้าวสามกล่อง ห่อต้มน้ำครับ มายามใดก็ห่อเมื่อประจำ
น้ำ ขวดน้ำน้ำขวดใหญ่น้ำ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่มารับชมเด้อ